เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือ SDG เป็นเป้าหมายการพัฒนาเพื่อให้ทุกคนมีคุณภาพชีวิตที่ดี และอยู่ร่วมกับสิ่งแวดล้อมได้อย่างสมดุล SDG อาจเป็นเรื่องใกล้ตัวมากกว่าที่คิด และเราสามารถเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาที่ยั่งยืนได้ SDG สามารถพัฒนาคุณภาพชีวิตคนเมืองได้จริงหรือ คุณยังมีวิถีชีวิตที่อยู่ในเมืองใหญ่ ติดอยู่กับความเร่งรีบ ต้องแข่งขันกับเวลา ทำงานหนักเพื่อแลกกับคุณภาพชีวิตแบบนี้อยู่หรือเปล่า จากผลการสำรวจสภาวะการทำงานของประชากร จากสำนักงานสถิติแห่งชาติ เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบ มีผู้มีงานทำกว่า สามสิบเจ็ด ล้านคน ที่ใช้เวลาทำงานถึง สิบ ชั่วโมงต่อวัน และเสียเวลากับการเดินทางมากกว่า สอง ชั่วโมงในแต่ละวัน นอกจากนี้ ผลการวิจัยของสถาบันวิจัยและบริการวิชาการ มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ หรือ เอ ยู โพล ในปี สองพันสิบเจ็ด พบว่า หกสิบสามจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ ของประชากรในเมืองทำงานมากเกินไป เป็นเหตุให้พักผ่อนไม่เพียงพอ ส่งผลให้สุขภาพย่ำแย่ในอนาคต จากสถิติของกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขพบว่าในปี สองพันสิบห้า ประชากรวัยทำงานมีภาวะออฟฟิศซินโดรมถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ และคนไทยมีอัตราการตายด้วยกลุ่มโรค เอ็น ซี ดี หรือกลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง ชั่วโมงละ สามสิบเจ็ด คน ซึ่งเกิดจากพฤติกรรมเสี่ยงต่างๆในการดำเนินชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการรับประทานอาหารรสจัด ไขมันสูง อาหารปิ้งย่าง ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สูบบุหรี่ ไม่ออกกำลังกาย นั่งทำงานกับที่เป็นเวลานาน นอนดึก รวมถึงมีความเครียดสูงเป็นต้น ถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราต้องลุกขึ้นมายกระดับคุณภาพความเป็นอยู่ เพื่อเปลี่ยนแปลงสู่สิ่งที่ดีกว่า แค่ปรับโลกก็เปลี่ยน เริ่มจากตัวเรา คุณภาพชีวิตที่ดีไม่ได้หมายถึงความสำเร็จในหน้าที่การงาน หรือการมีเงินทองเท่านั้น แต่หมายถึงการมีสุขภาพที่ดี มีสังคมที่ดี และมีสิ่งแวดล้อมที่ดีด้วย คุณภาพชีวิตที่ดีเริ่มได้ง่ายๆ โดยการจัดสรรเวลาในแต่ละวัน ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน การกิน การออกกำลังกาย และการพักผ่อนให้เกิดความสมดุลในการใช้ชีวิต แต่คุณภาพชีวิตของเราจะดีขึ้นได้อย่างไร หากเรายังสูญเสียเวลาจำนวนมากไปกับการเดินทางและความเครียด จะดีแค่ไหนหากเราไม่ต้องเร่งรีบ สามารถตื่นมาออกกำลังกายตอนเช้า มีเวลาทานอาหารดีๆมีประโยชน์ก่อนเดินทางไปทำงาน ชีวิตเราดีขึ้นได้ หากพวกเราช่วยกันส่งเสียงให้เกิดการเปลี่ยนแปลง เพราะความร่วมมือของทุกภาคส่วนจะช่วยให้คุณภาพชีวิตของเราดีขึ้นได้ เช่น เปลี่ยนการใช้รถส่วนตัว หันมาใช้รถสาธารณะให้มากขึ้น หรือเดินทางเข้าเมืองด้วยการจอดแล้วจอด เพื่อลดการติดขัดของจราจรใจกลางเมือง และช่วยลดมลพิษทางอากาศ นอกจากนี้ อาหารและโภชนาการก็เป็นปัจจัยสำคัญของการมีสุขภาพที่ดี ช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคภัยไข้เจ็บ เราจึงควรคำนึงถึงคุณภาพของอาหารให้มากขึ้น ใช้วัตถุดิบที่สดใหม่ สะอาด และปลอดภัย เริ่มจากสนับสนุนผลิตภัณฑ์ภายในประเทศที่ปลูกโดยเกษตรกรในท้องถิ่น ที่ลดการใช้สารเคมีตามแนวทางเกษตรกรรมยั่งยืน ซึ่งเป็นประโยชน์ทั้งต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อม ด้วยรูปแบบการใช้ชีวิตของคนเมืองที่เปลี่ยนไป จึงเกิดกระแสความนิยมอาหาร เดลิเวอรี่ ส่งผลให้เกิดขยะสิ้นเปลืองเป็นจำนวนมาก สร้างผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม เราจึงควรลดการสร้างขยะจากอาหาร เดลิเวอรี่ แล้วเริ่มคัดแยกขยะ โดยรณรงค์ให้ใช้บรรจุภัณฑ์ที่ย่อยสลายได้ ปฏิเสธการรับถุงพลาสติกโดยไม่จำเป็น เริ่มคัดแยกขยะทั้งในที่ทำงานและที่อยู่อาศัย โดยร่วมมือกันอย่างจริงจังและเป็นระบบ เพื่อสิ่งแวดล้อมและทัศนียภาพที่ดีของเราและสังคมจะได้อยู่อย่างยั่งยืนต่อไป จะเห็นได้ว่าการใช้ชีวิตในเมืองใหญ่ สร้างผลกระทบต่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนในหลายด้าน เช่น มลภาวะทางอากาศ น้ำ ปัญหาขยะต่างๆ รวมถึงสุขภาพของคนเมือง หากคนเมืองเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมบางอย่าง จะช่วยให้คุณภาพชีวิตดีขึ้น และนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนได้ ชีวิตวันนี้เป็นอย่างไรบ้าง แล้วอนาคตแบบไหนล่ะที่คุณต้องการ ง่ายๆ เริ่มที่ตัวเรา เราสามารถเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงได้ ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมปรับเปลี่ยน สู่ความยั่งยืนของไทยและโลกเรา